อ่าเมล็ดถั่วเขียวอ่ะเด็กๆจับดูเมล็ดถั่วเขียวเป็นยังไงจับที่อ่าอันดับแรกเลยครูปอนก็จะเอาสำลีวางลงไปก่อน อ่ะเด็กๆดูดีๆนะคะเวลาที่คุณครูให้เด็กๆทำเด็กๆจะได้ทำถูก อ่านี่คือเมล็ด เม็ดอะไรคะ ถั่วมาขวดที่สองเราปลูกใส่อะไรคะนี่ อ่าปลูกใส่ดินไปบนดินที่เราเตรียมไว้นะคะ เยอะหรือยังเอ่ย เยอะหรือยังคะอย่าลืมทำอะไรเหมือนกันคะ กับอ่ารดน้ำเออ เราได้เมล็ดถั่วเขียวสองอย่างอันนี้คือปลูกใส่สำลีนะคะแล้วส่วนอันนี้เราปลูกเมล็ดถั่วเขียวใส่อะไรคะใส่ดินอ่าเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า สองแบบนี้อันไหนจะโตก่อนกันนะคะเรียนหรือยัง เมล็ดถั่วอ่าเลมอนด้วยเอาเมล็ดถั่วใส่ตรงนี้ อ่าใส่ลงไปพอแล้วลูกพอแล้วอ่าใส่ลงไปใส่ลงไปสองด้านเลยเยอะๆอ่าใส่ลงไปครับ อ่าวันนี้วันที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะถั่วงอกของเราเริ่มขึ้นหรือยังเอ่ยอ่าเด็กๆมอง เด็กๆคะตอนนี้ถั่วงอกเราโตหรือยังคะลูก อ่าโตแล้วค่ะแล้วต้นถั่วงอกของเราสูงยาวหรือยังคะ สูงยาวเป็นอย่างที่เราคิดไว้เลยใบถั่วงอกงอกออกมาเป็นสีอะไรคะ สีอะไรคะลูกนี่ สีเขียวโอ้โห ตอนนี้เราประสบความสำเร็จแล้วต้นถั่วงอกของเราสูงใหญ่ สวยไหมคะ สวยอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก อ่าหมูสับลงไป สองช้อนเลย เด็กๆจะได้ทานหมูเยอะๆนะคะ อ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะใส่คือถั่วอะไรคะลูก อ่าถั่วงอกนะคะ ใส่ลงไป ผัดให้ถั่วงอกสุกเลย